สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันเช่นเคยนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณไว้ใจในที่ทำงาน ไว้ใจได้จริงไหม เรามีไพ่สามกองให้เลือกเช่นเคยครับผม มีกองพระอาทิตย์ครับ กองก้อนเมฆครับผม แล้วก็กองพระจันทร์ครับ ให้เวลาเลือก ห้า วินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระอาทิตย์นะครับ กับหัวข้อที่ว่าคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงานไว้ใจได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระอาทิตย์นะครับผม เออผมคิดว่านะ ความ ความรู้สึกของคนในทีมสถานการณ์ในทีมของคุณตอนนี้ ผมรู้สึกว่า เออ ตัวคุณเองอ่ะ มีภาระงานเยอะ เออเป็นงานที่ใช้ความคิดเยอะอะครับผม เออมัน มันดูงานก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะครับผม แต่ในใจคุณนะ คุณมีความแบบ ใจคุณสู้นะ คุณรู้สึกว่านี่คือการเรียนรู้ นี่คือการที่จะ เอ่อ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ คุณรู้สึกสนุกไปกับมันนะ คุณรู้สึกแบบ เออคุณก็ยังไหวอยู่นะ แม้ว่างานมันจะยากหรือมันจะรู้สึกหนักหนาอะไรเงี้ย เออ คุณก็ คุณก็ ก็รู้สึกแบบ ได้ไปได้ แล้วคุณน่ะดูมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับผม มีผู้ใหญ่หรือมีหัวหน้าคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะ บางทีเขาอาจจะหยิบยื่นโอกาสมา แต่คุณอยากจะลองทำด้วยตัวเอง บางที เอองานมันคงเหนื่อย คงเหนื่อยมากจริงๆนะ บางโหมด บางอารมณ์ คุณก็ค่อนข้างเงียบเลยนะครับผม เงียบแล้วก็เอ่อ ใครหยิบยื่นอะไรมาให้คุณก็แทบอยากจะไม่อยากจะรับนะ คุณก็ดูอยากจะทำมันด้วยตัวเอง คุณ คุณมีความรับผิดชอบงานสูงมาก คุณอยากจะใช้ ความสามารถของคุณทำมันเองแบบนี้นะครับผม เออ บางคนบางท่านก็รู้สึกเหนื่อยเครียดกับงานที่มันยากนะ แต่ในใจคุณก็ยังสู้อยู่ไหวอยู่นะครับผม อืม แล้วคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงานนะไว้ใจได้จริงไหมใช่ไหมครับผมคิดว่าถ้าคุณมีคนที่ คอยช่วยงาน คอยเออแบ่งเบาภาระหรือคอยถามหรือคนที่คุณทำงานด้วยอยู่ผมคิดว่าคนคนนี้เขาไว้ใจได้นะครับผมเขามีความเก่ง เขาค่อนข้างเก่งนะแล้วเขาก็ดูมีเอ่อมีความพร้อมในหลายๆด้านเลยโอ้เขาดูเป็นคนที่ พูดตรงอยู่นะเขาก็เป็นคนพูดตรงพูดเอ่อ พูดจริงพูดชัดนะครับเวลาพูดเนี่ยก็คือค่อนข้างตรงเลยเออคนคนนี้ลักษณะบุคลิกแบบนี้นะคนนี้เขาไว้ใจได้เลยนะครับผม อืมผมคิดว่าเขาเคยช่วยเหลือ ช่วยงานคุณมาก่อนด้วยนะเอออาจจะเป็นคุณหรือเขาคือมีการเคยช่วยงานกันมาแล้วอ่ะเออเป็นคนช่วยเหลือกันประคับประคองกัน แบ่งแบ่งเบากันแล้วก็แบบ เคยเครียดไปด้วยกันแบบเนี้ยครับโอ้คนเนี้ยเขาดูไว้ใจได้วางใจได้นะคุณไม่ต้องระแวงเลยนะครับผมเพราะว่าเขาก็ เขาเขาก็คนเป็นเป็นคนจริงจังคนหนึ่งนะเป็นคนจริงจังแล้วก็มีความแบบ ช่วยก็ช่วยจริงอ่ะอืม แต่เขาเป็นคนเก่งนะเขาเขาเคยเคยคุยกับคุณแล้วเขาเคยช่วยเหลือคุณแล้วก็ เคยผ่านงานยากๆมาด้วยกันแล้วด้วยนะครับผมเออที่ผ่านมาก็แทบจะ เอ่อช่วยกันเองเนาะเพราะว่า แทบจะโดนโยนงานมาให้ทำให้เก็บอะไรอย่างเงี้ยเอองานที่ที่คุณทำกับเขาผ่านมามันก็ ค่อนข้างหลายส่วนหลายงานไม่ใช่งานชิ้นเดียวถึงบางคนบางท่านอาจจะได้งานชิ้นเดียวแต่ detail เยอะมากมีแตกย่อยออกมาเนี่ยงานเยอะแทบจะเหมาทุกอย่าง เหมาทุกอย่างทำทุกอย่างกับงานชิ้นนั้นเลยซึ่งคนคนนี้ไว้ใจได้แล้วก็ช่วยคุณได้ด้วยเพราะเขาเป็นคนเก่งนะแต่เขาค่อนข้างจะเป็นคนพูดตรงเท่านั้นเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆคือเขาก็อยากจะทำงานให้สำเร็จไม่ต่างจากคุณเลยนะครับผมอืมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระอาทิตย์นะครับผมคนที่คุณไว้ใจอยู่ไว้ใจได้นะแล้วเขาก็ยังช่วยงานคุณได้ช่วยช่วยงานคุณอยู่นะครับผม ครับผมยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองก้อนเมฆนะครับผมกับหัวข้อที่ว่า คนที่คุณไว้ใจในที่ทำงานไว้ใจได้จริงไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองก้อนเมฆนะครับผมผมคิดว่า สถานการณ์การงานหรือบรรยากาศในที่ทำงานของคุณที่ผ่านมานะเออมันก็ดูมีความครื้นเครงนะครับผมเออมันดูมีแบบ เอ่อดูเป็นบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็งานอ่ะมันก็เป็นงานที่ต่อยอดของเดิมๆตลอดเลยอะครับผมเออมัน มันก็มีการต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีงานแบบเหมือนเปิดโปรเจกต์ใหม่เปิดเส้นทางใหม่แบบเส้นทางใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยครับดูมันก็ดูครื้นเครงดูไม่ได้เงียบเหงานะแต่เป็นเป็นตัวคุณเองมากกว่าที่รู้สึกแบบว่า เอ่อในใจมันรู้สึกเหนื่อยล้ากับกับอะไรบางอย่างจนทำให้รู้สึกแบบว่า ชอบที่จะปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียวมากกว่าอย่างเงี้ยครับผมโอ้เวลาแบบ คือคุณคุณอยากจะอยู่เงียบๆไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองก้อนเมฆนะอืม บรรยากาศมันเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงานเนี่ยเขาไว้ใจได้จริงไหมนะครับผม เออผมรู้สึกว่าคุณทำงานน่าจะคุยกับคนหลายคนนะหรือว่าทีมคุณมีเยอะคุณน่าจะดีลงานกับคนเยอะนะครับผม แต่ทำไมคนที่คุณทำงานด้วยเขาดูก็คุณก็ดูหวาดระแวงเขานะเขาก็ดูระแวงคุณเหมือนกันนะโอ้หรือว่าเพราะคุณแบบ อืม คุณดูแบบว่าลึกลับหรือเปล่าฮะเออคุณดูลึกลับหรือคุณแบบเอ่อไม่ค่อยแสดงออก ทางสีหน้าหรือคุณดูเป็นคนนิ่งๆอาจจะดูดุหรือเปล่าเขาก็เลยดูระแวงคุณเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะโอ้ คุณดูลึกลับอ่ะผมคิดว่านะคุณดูลึกลับคุณดู ทายไม่ออกอ่านไม่อ่านใจไม่ได้เงี้ยครับเขาเขาก็เลยดูตั้งท่าหวาดระแวงคุณอยู่เหมือนกันนะโอ้ ใช่ แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าในใจเขาอะเขาเขา เขาดูอยากจะเป็นแก๊งกับคุณนะ โอ้เขาอยากจะดูเป็นแก๊งกับคุณผมว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างเงียบแล้วก็เออไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้าแน่ๆเลยนะครับผมเออเขาก็เลยทำให้เขาก็ดูเกรงๆคุณนะอืมเขาดูเกรงคุณแต่จริงๆเขาอะไม่ได้ เขาเรียกว่าเขาอยากเป็นแก๊งเดียวกันกับคุณนะโอ้เขาอยากแบบละลายพฤติกรรมนะเขาอยากเข้าถึงคุณให้มากกว่านี้ในใจเขาไม่ได้ที่จะแบบเหมือนอืม ไม่ไม่ได้ที่จะคิดร้ายนะครับผมแต่เพียงแต่ว่ายังเดาคุณไม่ออกอะฮะเออเขาก็เลยยังดูตั้งท่าซึ่งคุณก็ดูแบบเออหวาดระแวงเขาเหมือนกันนะต่างคนต่างระมัดระวังอะฮะผมเอออาจจะเพราะว่า อาจจะ เคยเห็นกันมานานแต่อาจจะไม่ได้ร่วมงานกันจริงจังอย่างนี้ไหมนะผมเลยคิดว่าต่างคนก็ต่างหวาดระแวงกันแต่แต่ในมุมมองของเขานะเขาดูเขาดูว่าคุณนะเขาคิดว่าคุณเป็นคนลึกลับนะคุณดูเป็นคนนิ่งๆอาจจะดูน่ากลัวน่ากลัวในบางทีนะเขาก็เลยแบบอืมไม่รู้จะเข้าหายังไงแล้วก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังเวลาแบบคุยกับคุณแบบนี้นะครับผมอ้อ ใช่แต่งานคุณนะคุยกับคนเยอะนะคุยกับคนเยอะแล้วก็ดู ดูยุ่งกับหลายส่วนนะงานคุณมี detail ดู โอ้ดูยุ่งกับคนเยอะแบบเนี้ยครับผมอืม ถามว่าเขาไว้ใจได้ไหมจริงๆเขาก็ดูไว้ใจได้นะครับผมอ้อคุณลองเปิดใจดูนะคุณลองสังเกตดูนะถ้าคุณลองแบบเปลี่ยนสีหน้าท่าทีหรือมี action อื่นที่มันนอกเหนือจากปกติที่คุณเคยทำคุณลองคุณลองจับสังเกตเขาดูนะผมคิดว่าเขาอะเขาอยากจะเข้าหาคุณมากกว่าเขาอยากจะเข้าถึงคุณให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็คือนะเขายังเหมือนเหมือนว่าเขาอยากจะรู้จักคุณแต่เขายังไม่รู้จักเขาก็คือเรามัดระวังเป็นพิเศษเขาก็กลัวว่าคุณจะดุเอาหรือแบบเข้าไม่ถูกทางอะไรแบบนี้นะฮะโอ้คุณลองเปิดใจดูนะผมคิดว่าเขาก็ดู เออไม่ได้หวังร้ายอะไรกับคุณนะเขาก็ดูโอเคเลยเป็นคนที่แบบคนทำงานที่ดูไว้ใจได้คนหนึ่งนะคุณลอง คุณลอง action อะไรดูกับเขาดูสิครับผมลองดูพฤติกรรมเขาดูนะผมว่าเขาเขาโอเคนะเขาโอเคเขาดูอยากจะรู้จักคุณให้มากนะครับผมยังไงลอง เปิดใจดูกับเขาดูนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระจันทร์นะครับผมกับหัวข้อที่ว่าคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงาน ไว้ใจได้จริงไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ อืม ตำแหน่งเดียวกันไพ่เดียวกันกับคนที่เลือกกองก้อนเมฆเลยนะครับผม อืมแปลกมากเลย อืม อืมโอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระจันทร์นะครับผมผมรู้สึกว่าบรรยากาศการทำงานของคุณกับทีมกับชาวแก๊งนะมันดู มันดูเป็นครอบครัวนะมันดูแบบว่าเหมือน รู้จักกันทุกเรื่องอ่ะมันดูไว้ใจกันนะมันมีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้วก็ดู บางคนบางท่านน่าจะทำงานที่นั่นนานแล้วอะครับผมก็เลยดูแบบเป็นคนเก่าแก่อะไรแบบนี้นะโอ้ น้องๆพี่ๆในที่ทำงานก็ดูแบบ friendly กันอยู่นะผมรู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระจันทร์นะบรรยากาศในที่ทำงานดู ดูสนุกสนานดูค่อนข้างอบอุ่นรู้จักกันอะไรเงี้ยครับผมเออดูช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยฮะอืมมันเป็นอย่างนั้นนะ อืมแล้วถ้าถามว่าคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงานอะไว้ใจได้จริงไหมนะครับผมอืมผมตอบเลยว่าไว้ใจได้เลยนะครับผมโอ้เพราะว่าที่ผ่านมาผมคิดว่ามีการช่วยเหลือกันมาตลอดเลยนะไม่งั้นบรรยากาศในที่ทำงานมันจะไม่ดูแบบ ดูดีอ่ะดูบวกนะอืมแต่ถามว่าไว้ใจได้แล้ว เวลามีปัญหาหรืออะไรอ่ะคุณก็ดูจะคุยกับเขาได้ด้วยนะคุณเขาน่าจะเป็นคนพูดตรงคนหนึ่งเลยนะครับคนที่คุณไว้ใจอยู่เป็นคนพูดตรงนะเขาเป็นคนที่ คือรับผิดชอบงานอะจัดการจัดการงานได้ดีอะครับมีความรับผิดชอบงานเป็นคนเก่งเลยนะแล้วก็คือเป็นคนเก่งที่แบบดูไม่ซีเรียสอะครับผมโอ้ดูเป็นคนแบบจัดการอารมณ์ได้เป็นคน balance อารมณ์ได้นะมีความรับผิดชอบแล้วก็ คือคนที่คุณไว้ใจนอกจากจะช่วยเหลืองานเป็น consult ให้คุณได้แล้วเขาก็มี backup ของเขาเหมือนกันนะเขาก็มีหัวหน้าเขาก็มีรุ่นพี่หรือคนที่มีตำแหน่งมี power กว่าคอยช่วยเหลือเหมือนกันนะเออคุณ คุณไว้ใจได้แบบ ค่อนข้างถูกคนเลยนะ ใช่ครับคือเขาก็ดูเป็นคนอ่า ไม่ซีเรียส ไม่จริงเอ่อหมายถึงว่าไม่ซีเรียสเป็นคนจริงจังแต่ว่าไม่ซีเรียสนะในในเวลาอยู่ในทีมในแก๊งแต่จริงๆเขาว่าในใจอะเขาเป็นคน ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนกันนะครับผมแต่อันนั้นเป็นมุมส่วนตัวของเขานะเขาจะสนใจศึกษาอะไรเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาหาข้อมูลเยอะศึกษาจริงจังอ่าอ่านนู่นอ่านนี่หาข้อมูลถ้าคุณไว้ใจเขาหรือคุณต้องการให้เขาช่วยเหลืองานอะไรใดๆเนี่ยเขาค่อนข้างจริงจังกับคุณเลยนะเขาจะหาข้อมูลมา support ช่วยเหลืออย่างจริงจังจริงใจเลยครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระจันทร์นะบรรยากาศมันดูดีคนที่คุณไว้ใจเขาก็ดูดีไว้ใจได้ เป็นคนเก่งด้วยครับผมเป็นคนเก่งคนรอบคอบมี backup นะ มันจะมีแค่บางทีนิดนึงเฉยๆเวลาเวลาที่คุณปรึกษาหรือคุยกันจริงๆอ่ะเขาค่อนข้างพูดตรงเหมือนกันนะครับผมเขาชี้จุดชี้ point ได้อ่ะโอ้เวลาอะไรมีปัญหาเขาก็คือพูดตรงเลยไม่อ้อมค้อมซึ่งผมว่ามันเป็นข้อดีเลยนะครับเพราะเราแบบ งานเรามันเหนื่อยมากแล้วกับคนที่เราไว้ใจบางทีเราก็อยากจะคุยกันตรงๆเลยจะได้แบบ เข้าใจชัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมผมว่าเป็นพลังงานดีมากเพื่อนร่วมงานก็ดี ไว้ใจได้จริงแล้วก็บรรยากาศงานผมว่า มันดูดีนะ มันดูดีกว่าทุกกองเลยครับผม อืม มันดูเป็นครอบครัวพูดคุยกันได้แบบนี้ครับผม เออ ใช่เลยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองพระจันทร์นะครับผม ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ